สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับแม่จันเนาะค่ะเนาะแม่จันเพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นค่ะ ค่ะ และรอบนี้เพิ่นก็ได้ฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปหน้าเนาะค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับหลานค่ะ ไปหน้าไปหน้าแล้ว แล้วเพิ่นไปพ้อกันกับแม่ใหญ่คนหนึ่งเนาะค่ะ แม่ใหญ่คนนั้นก็ได้ถามได้คุยกันเรื่องเลขเนาะค่ะเนาะถามว่า เจ้าสิซื้อเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะงวดนี้ แล้วเพิ่นก็ได้บอกไปเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิซื้อตัวนี้เลขของเพิ่นค่ะ และแม่ใหญ่คนนั้น ก็ได้เว้าขึ้นว่า เจ้าอย่าซื้อถอตัวนั้นมันบ่ออกดอก เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะให้เจ้าซื้อเลขของข่อยนี่ มันจังสิออกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะและเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใด กะบ่พลาดเนาะค่ะเนาะบ่พลาดค่ะ แม่จันเพิ่นก็ได้นั่งถ่าอยู่ยังเฮือนของเพิ่นเนาะค่ะตอนนี้ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะสาวหนิงกสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่จันพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่จันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่จันค่ะ
แม่จันครับท่านผู้ชมเนาะฝันดีครับฝันดีครับว่าซั่นเว้าสู่ฟังหนะครับคุณแม่จันครับ
ฝันว่าได้ไปนา
ไปหน้า
อืม ไปนาแล้วก็ไปลงย่างลงคลองกิหญ้าหลายๆบัดนี้
ว่าเป็นหยังคือได้ย่างลงคลองครับคุณแม่
ย่างลงคลองในกระเทในกระเทนา
โอ้ครับครับครับผม
บาดนี้ก็ อีหลาเนี่ยเพิ่นก็ขี่รถไปนำก้นแม่เนาะ
ครับ
ขี่รถไปนำก้นแม่ก็เลย พ่อกับแม่น่ะก็เลยย่างมา ย่างมา ว่า มาหยังล่ะกูสิไปซื้อเลขอยู่ระหว่างซี่
ครับผมบอกร้านนั่นน่ะ
บ้าน เออบอกบอกลูกอีหลา
โอ้โอ้ลูกอีหลา
เออ บ้าน
อืม
เจ้าสิซื้อตัวไหนล่ะเพิ่นว่าเฒ่าอันหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นนำก้นแม่ใหญ่ไปในนา
ครับ
โยกข้อยว่าสิซื้อสิบสี่ล่ะเพิ่นว่าบ่มันบอกดอกสิบสี่มันสิมาออกเลขข้อยนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ครับผู้เฒ่าคนนั้นหูจักบ่ล่ะ
เออผู้เฒ่าคนนั้น
หูจักกันว่าผู้เฒ่าคนนั้น
อัน ที่ล่างๆล่ะฮู้กังแน่กะบูแน่ล่ะจะไปผู้ใดเพิ่นย่างนำก้น
อืม ครับผม
อืมบ้าน สิซื้อตัวไหนล่ะนางเพิ่นว่า โยว่าสิซื้อสิบสี่ล่ะเพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นนี่มาซื้อเลขแม่ใหญ่เนี่ยเพิ่นว่าแม่ใหญ่จะให้เก้าเก้าเพิ่นว่า
ให้ตัวใดครับ
เก้าเก้าเพิ่นว่าเออ
เก้าเก้าอือบาทนี่เก้าเก้า
เออบานแม่นบ่แม่ใหญ่แม่นแม่นเอาตัวนี้ละเพิ่นว่า
ครับ
เราก็แม่ใหญ่นั่น
ครับ
บานก็เลย ผันบ่ต่อไปแล้วบาดเนาะลูกแนวหลานอยากกินนมบาด
ร้านจะกินนมอีกล่ะ
เออบักบูมนั่นมันมานอนนำ
อุ้ยขัดแฮงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับบาดนี้
แล้วบ่ได้ต่อ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมันบ่ทันได้
ตัวไหนล่ะ ทะทะเบียนรถที่ร้านขี่ไปนั่นไหมครับ จำได้บ่
บ่ทะเบียนรถของเพิ่นเองเพิ่นขี่ไปเฮ็ดงานบ่ทันมีทะเบียน
โอ้รถใหม่
เออรถใหม่บ่ทันมีทะเบียนบ่ทันได้
โอ้ยเสียดายเนาะบ่มีทะเบียนครับเอฟซี
อืมบ่ทันมี
เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่
เออคันใหม่
ครับ ผู้เฒ่านั่นก็ บอกเก้าเก้า
บอกเก่าๆ
แต่ให้หมุนเลขเก้าเป็นเลขหกนำเนาะเป็นหกเก้าก็ได้เนาะ
เออ
ครับแต่คุณแม่จันนี่สิไปซื้อหนึ่งสี่
ว่าสิซื้อหนึ่งสี่เพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าเท่านั้นว่า
ครับ
เออ มาเอาเลขนำแม่ใหญ่นี่เพิ่นว่า
โอ้ครับผม
มันก็เลยบอกตัวนั้นล่ะบาดเลยหูเมื่อที่บัดแล้วบ่ได้ต่อจ่อย
ครับ บ่ได้ไปไสต่อเลยบาดนี้
บ่บ่ได้ไปไสต่อ
อืม
ต่อไปทุ่งไร่ทุ่งนานั่นล่ะ
ครับ
เท่านั้นแล้วก็นำคนไป
อันผีพ่อโตเป็นจังไดครับบาดนี้ผีพ่อโตมาหาบ่ครับ
ผีพระโตบ่
หายเงียบเลย
หายเงียบ
ครับ
พอโตพอโตสิงานั่นหายเงียบเลย
ครับผม ครับ
<laughs> ให้แต่มือ ให้อันลอตเตอรี่นั่นก็แม่นหาย ก็มาแตะใหม่นี่ล่ะพอมาผันเมื่อคืนนี่
อืมครับผม
อืม
อัน ตัวใหม่นี่เนาะ
อืม
อืมเป็นเลขสองตัวตัวนี้แม่จัน
เป็นดอกสังโต
เออ เลขสองตัวครับท่านผู้ชมเนาะแม่จันเพิ่นเพิ่นฝันเลขสองตัวครับคันถ้าเลขสามตัวนี่แม่จันมักตัวไหนครับ
เลขสามตัว
เออ
มักตัวไหนแล้วเดี๋ยวมันบ่มีคือบอกเขาก็จะมาถืออีกละ หกหกสามแปด
หกสามแปดเอามาได้ไสล่ะครับคุณใหญ่
โอ้ยอันเอาหกเก่าเก่าโอ้ยหกเก่าเก่าเนาะ
หก หกสามแปดหรือหกเก้าเก้าเอา
เลขสามตัว หกเก่าเก่าเอาหกเก่าเก่ากันเลขสามตัวเออ้
หกเก้าเก้าโอ หก
กัน
หกเก้าเก้า
กัน อืมหกเก่าเก่า
หกสามแปดนี่ก็กันน้ำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
กันไว้จังหน่อย
บัดหามันมาเนาะครับเนาะอันนี้เลขมากบ่ครับนี่
เลขมาก
โอ้เป็นเลขมักของคุณแม่เนาะ
หกเก้าเก้าไม่มากแล้วเราจะซื้ออยู่
เก้าเก้านี่ก็มากคือกัน
มาก
หนึ่งสี่ล่ะครับ
หนึ่งสี่โอ้ยเขาบ่ให้ซื้อก็ซื้ออยู่บ่ตอนนั้น
เป็นหยังล่ะครับคือบ่ให้ซื้อ
เอาอันเท่านั้นเราบ่ให้ซื้อเราเอาเลขเล่าก็จะเอาเลขเล่าด้วย
โอ้ <laughs> เลขในความฝันนั่นเนาะโอ้
เออเลขแล้วก็ฝัน
ในความฝันคุณแม่ว่าสิซื้อหนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะ
ย คุณแม่จัน
เออ
แต่ว่าผู้เฒ่านั่น
ผู้เฒ่าบ่ให้ซื้อ
อื
บอกให้ซื้อเก้าเก้า
ม
อืม
บ่แน่ได้มันอาจจะออกเนาะ
แม่นแม่นบ่แน่นอนบ่แน่นอนมัน
อืม
อันที่เขาว่าบ่ให้เอา
เอาเบิ่งตีล่ะเอาเบิ่งตีสี่สี่โอ้อันหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่กับหกเก้าเก้า
เออ
กับหกแปดสาม ครับผม
หกสามแปด
เอาเบิ่งตีล่ะ
เออหกสามแปด
อืม
โอ้ยหกแปดสามหกแปดสามแม่นบ่หก
แปดสาม
คุณแม่ว่าหกสามแปด
แปดสาม หกแปดสามครับ เอฟ ซี เนาะก็ลองเอาไปซื้อลองเบิ่งครับ
สามหกเก้าเก้า
อืม
แล้วก็หนึ่งสี่
อ้าวมีหยังสิถามอีก
เออหนึ่งสี่
บาทนี่สาวหนิงต้องมีสามดาวบ่าวท่องพูน
คุณแม่ฝันเมื่อคืนบ่คะคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
อืม
ครับผม
เมื่อคืนนี่ก็เป็นวันศีลหน่อยเนาะ
แม่น
วันพระหน่อย
มันกินหน่อย
ครับ ก็ทำว่าผู้เฒ่าแปลกหน้าเพิ่นมาหาเนาะครับเนาะ ครับ
ผู้เฒ่าแปลกหน้ามาหาแต่เป็นผู้หญิงคือกัน
ผู้หญิง
เออผู้หญิงก็บ่รู้ชื่อเพิ่นใดเนี่ยเพิ่นย่างนำก้นเพิ่นลง อันจากเถียงนามาก็มาไต่กันเทนำกันก็ เว้ากับอีหล่าว่าสิซื้อเลขเจ้าสิซื้อตัวใดเราว่าละหันมา ว่าสิซื้อสิบสี่ล่ะแม่ใหญ่ว่าบ่แม่นบ่แม่นนางซื้อของแม่นี่เก้าเก้าเราว่า
เก้าเก้า
อืมเท่านั้นว่า
โอ้ครับผมครับผม อ่ะก็ลอง
ตัวนั้นมันโยยก็ <laughs> เขียนลงไปบางทีซื้อไปบางทีเนาะ
อืม ก็ลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะ
แม่น
อาจสิมารางวัลที่หนึ่งก็ได้ครับเอฟ
อืม
ซี
เป็นตัวนี้ก็ได้นะ
อืม ครับผมอาจสิเป็นหกหกก็ได้แต่กลับกันนำจักหน่อยเนาะคันถามเว้าไปหลายก็สิหลายตัวเพราะว่าโอ้ยเอฟ
อืม เออ <laughs> ว่าหลายก็เห็นหลายตัวกว่า
ซี ก็สิว่า บ่าวแอมเราทงคือแปลไปหลายแท้เนาะครับเนาะ
เออ
บ่าวแอมเราทงนี่ก็สิเอาตามตัวเลขของแม่จันเนาะเฮาบอกเนาะครับ
อืม
เอฟ ซี เนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่จันของเฮาครับกราบขอบพระคุณครับแม่จันสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่จันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่จัน
ขอบคุณครับแม่จันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืมเป็นจังบุญ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่จันเนาะค่ะเนาะ เลขสามโตหกเก้าเก้าหกเก้าเก้าเป็นเลขที่แม่จันเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ เลขสามโตหกสามแปดหกสามแปด ก็เป็นอีกสามโตที่แม่จัน กะสิซื้อคือกันเนาะค่ะเนาะ เลขสองโตหนึ่งสี่หนึ่งสี่เป็นเลขที่ในความฝันเขาว่าบ่ให้ซื้อเนาะค่ะเนาะ เลขสองโตเก้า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  เป็นเลขที่แม่จันมักแห้งเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชม รับชมรับฟังแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใด ก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะแต่สาวหนิงอยากบอกว่า เก้าเก้านี่ มันอาจจะกลับหัวเป็นหกหกก็ได้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเก้ากับหกมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อโชคดีกับแม่จันเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ